ยังคิดมากเรื่องใส่ชุดดำไหมคะ ก็มีบ้างนะพี่ แบบ วันแรกเลยอะที่แบบเขาลงข่าวอะ ฮัลโหล เสื้อสีดำ <laughs> ฮัลโหล ใส่ชุดดำมางาน ตลก ตอนนี้ไม่คิดอะไรแล้ว แบบ ยังไงอะ หนูจะใส่สีดำเพื่อ อะไร ก่อน งานแต่งนะคะ หนูก็รู้เหมือนกัน หนูก็ไม่ได้ เป็นเด็ก ขนาดนั้นไหมอะ หนูก็มีแม่นะ แม่หนูก็บอกนะพี่ หนูไม่ใช่ตาบอดสีนะคะ เสียงไม่ได้แหบค่ะ ไม่อยากพูดดังค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่า ก็ไม่ได้รับคนนอกเข้ามานะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงโควิดเนาะ ไม่ใช่ คือหนูไม่ได้ด่านะ แต่ว่า หนูจะใส่สีดำไปทำไมคะ ในเมื่อธีมงานมันธีมสีกรม น้ำเงิน ฟ้า หนูจะใส่ดำทำไม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแบบนึง สีดำตรงไหนเอาปากกามาวง ดำตรงไหนเอาปากกามาวง รู้จักกรมกำมะหยี่ไหมคะ รู้จักสีกรมกำมะหยี่ไหมคะ ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้วยังไม่นอนอีกน้อย ยังไม่ง่วงค่ะ ไม่เช้าไม่นอน มันก็ไม่ดำนี่ว่า ก็เห็นไหมว่ามันก็ไม่ใช่สีดำ มันเป็นเพราะฟิลเตอร์มันเลยออกดำ ไม่เกี่ยวกับฟิลเตอร์ นั่นมันกลางคืนแล้วแบบ ด้วยแสงด้วยอะไร มันอาจจะทำให้ดูดำ แต่ไม่นะ ในรูปอะ พอถ่ายรูปออกมาหรือลงคลิปอะ หนูก็ยังมองเป็นสีกรมนะพี่ ไม่ใช่ว่าหนูเป็นเจ้าของเสื้อนะ แต่แบบ เฮียสีกรมค่ะ สีกรมนะคะ คนมันอคติค่ะน้อง คือมันจะมีอยู่สองแบบก็คือหนึ่ง คือมองว่าแบบ คือมองเห็นแหละว่าเป็นสีกรม แต่ก็พูดให้ไปในทางลบ กับสองคือคนที่ไม่รู้จริงๆ อันนั้นหนูไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แต่ว่าหนูจะใส่สีดำทำไม นั่นมันวันแต่งงาน งานสังสรรค์ เราอยากจัดงานแต่งสีนี้ไม่กล้าพ้นเดี๋ยวมีคนว่าธีมสีดำ คือกรมน้ำเงินอ่ะ มันก็ใกล้เคียงกับดำนะ แต่สีนี้มันสวยนะ สีกรมอ่ะ จริงๆนะ เตรียมงานเสียมือเหรอคะใช่ค่ะ กลม กลมน้ำเงินฟ้าคราม สีกลมน้ำเงินฟ้าคราม สีนี้ดูแพงนะ ใช่หนูคิดเหมือนพี่เลย ใช่ไหม อะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ สีกลมสวยใช่ แล้วมันกลางคืนอ่ะ มันจะสวยมากเลยพี่ ก็ว่าไป จะลงไลฟ์แล้วนะ นอนได้แล้วเป็นห่วง สีตรงลงไลฟ์